การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่องพายทองเงินค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ ผมไปหน้าครับ พี่น้องไปเอาน้ำใส่หน้าครับ ผมเพราะว่า ไปคิวเอาน้ำครับ ผม กลับมา จากไปเบิ่งน้ำใส่หน้าครับปรากฏว่าพ่อใหญ่คืออยู่หันนอกครับนี่ ทำไมพ่อใหญ่คืออยู่นั้นแปลกๆครับ ผม ธรรมดาพ่อใหญ่รักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยถามน้องคิมออมเป็นไงคะ
พ่อใหญ่หลุดค่ะ
อ๋อหลุดแล้วไปไหนคะ
หลุดไปกินหญ้าค่ะ
ยาตรงไหนตรงนู้นนะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลักฐานนะครับ ผม ดีนะครับพอใหญ่หลุดแล้วไม่ไปหาช้างที่อื่นครับ เพราะว่า อันนี้ก็ พลายเสกตกมันนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นช้างของ พ่อใหญ่ศรีทัพไทยนะครับ ผม แต่ว่าพ่อใหญ่นี้ดีมากเลยครับหลุดแล้วเดินไปกินหญ้าครับนี่ครับมาดูหลักฐานกันนะครับ ผม เพราะว่าน้องคิมอมนั่งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้น้องคิมอมนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ผม ก็เลยเห็น พ่อใหญ่รุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปบอกคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้บอกคุณแม่นะครับ คุณแม่ก็เอาไปมัดไว้ ตรงนี้ครับสองที่ครับผม สองที่ครับตรงนี้ เราไปกระโดดต่อครับนี่ครับผลงานของพ่อใหญ่ครับ นี่ครับหลุดตรงนี้ครับไปกินหญ้าตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
นี่ครับหลุดไปกินหญ้าตรงนี้ครับนี่ครับ ผลงานของพ่อใหญ่ครับ หญ้ากระจายเต็มเลยครับผม
แม่ควานก็ไปอยู่ที่บ้านคุณอานะคะ ไปดูต้นไม้ค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียง
คนรักเนาะ
น้องคิมออมเรียกค่ะ คุณแม่พ่อใหญ่หลุดพ่อใหญ่หลุด
เลยมาดู
นี่ค่ะหลุดมากินหญ้าตรงนี้นะคะ
ครับ แล้วคุณแม่ไปอะไรแต่ก่อนตอนแรก ไปตรงนี้ก่อน
ก็ไป มัดไว้ที่โรงนี้ค่ะโรงเก่าค่ะ
ลงเก่าเลย
ค่ะคุณแม่ก็ มัดไม่เป็นนะคะ ก็เลย พาพ่อใหญ่ไปอยู่อีก ตอหม้อหนึ่งค่ะหยุดอยู่ข้างต้นไม้
ใต้ต้นกระเดาใต้ต้นกระเดาใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะพา FC มาดูผลงานครับของพ่อใหญ่กันนะครับผม ไหนตรงมุมสักกันเนาะ ว่าโซ่ใหญ่ขนาดนี้ยังขาดได้นะครับ FC ครับมาดูกันนะครับผม นี่ครับหลักฐาน คา ขาพ่อใหญ่เลยนะครับผม โอ้ เรียกว่าพ่อใหญ่นี่ อ่อนแรงมากนะครับอ่อนยุนสู้ขาดนะครับ ขาดดูกันหวานมาดูกันนะครับ เอาอะไรมาเล่นเนาะเต็มขาเลยพ่อใหญ่นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย นี่นะครับ FC ครับ โซ่ใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ยังขาดได้นะครับนี่เห็นไหม ขาดออกมาเลยนะครับนี่ โอ้ไม่ธรรมดาครับพ่อใหญ่ครับผมนี่ ขาดหรือว่าสกุลหวานนะครับโอ้แสดงว่าสกุล นี่ ตัวนี้ก็เชื่อมไว้มา เชื่อมไว้นะครับนี่เชื่อมไว้อย่างดีเลยนะครับผมแต่ที่ตกขาดอยู่ไหนครับ
ไม่เห็น เห็นแต่
ไปไหน นี่นะครับผม
สงสัยจะ ติดไฟแล้วก็หลุด
ใช้ แกว่งแรงครับสงสัยแกว่งแรงครับผมก็เลยขาดกระเด็นไปเนาะเดี๋ยวเรามาหาดูก่อนครับอยู่ตรงไหนเนาะ
ก็พาพ่อใหญ่มาอยู่ที่ตอม่อนี้นะคะแม่ควานพามา พ่อใหญ่ก็จะ ถือโซ่ค่ะที่ติดขามาด้วยพ่อใหญ่ถือมาเองเลยค่ะ
ไหนเป็นอะไร อะไรไง สักคนหนึ่งเลย
พ่อใหญ่ก็ใจดีนะคะพามาผูกได้
อ๋อเดี๋ยวมันเกิดไม่ที่คุณเลย นี่ ต้นไม้ไว้ดิ นี่ ได้เกิดแล้วครับผม เอาตัวใหม่เลยครับเพราะว่าตัวเก่าหาไม่เจอครับผม สงสัยพ่อใหญ่อยากไปเที่ยวมั้งพ่อใหญ่ ก็พาเที่ยวทุกวันอยู่
ก็ตอนเห็นพ่อใหญ่หลุดอยู่ก็ เรียกพ่อใหญ่ค่ะเรียกให้พ่อใหญ่มา
เดี๋ยวก็มาเลย
ค่ะก็บอกว่าพ่อใหญ่มามามา พ่อใหญ่ก็เดินมาค่ะ
นี่นะครับเป็นความใจดีของพ่อใหญ่นะครับผม ขนาดแม่บ้านไม่ค่อย ได้จับได้ขี่เท่าไหร่แต่ก็สามารถเชื่อฟังครับดีมากเลยครับพ่อใหญ่
ก็ พ่อใหญ่ก็รักเหมือนกันค่ะ
ครับ ว่าเคยให้อาหารให้อะไรนะเก็บบึ้งเก็บอะไรครับผม ก็เท่ากับควานอีกคนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะก็
ครับ
พ่อใหญ่ก็รักเหมือนกัน แม่ควานก็รักพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็รักเหมือนกันค่ะ
อ๋อ พ่อใหญ่มาอยู่
โอ้โอ้คิมออม
นี่ก่อน ครับพ่อใหญ่มา
อ่ะไม่อาบน้ำเลย
กินน้ำก่อนมั้งนี่ กินน้ำก่อนนะฮะ
ได้เวลา
ว่าน้ำไม่ไหล
กินน้ำได้เวลาล้างแผลแล้ว
มากินน้ำก่อนมาเดี๋ยว โอ้ถูอย่างเดียวคันอย่างเดียว
คิมออมบอกว่านั่งเล่นอยู่ค่ะ แล้วทำยังไงคะคิมออมถึงรู้ว่าพ่อใหญ่หลุดลูก
ก็หนูก็หันมาดูค่ะ เห็นพ่อใหญ่กำลังกินหญ้าอยู่ค่ะ
ไหนหนูว่าอะไรหนูบอกว่าหนูไม่ได้ยินเสียงพ่อใหญ่แกว่งโซ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิมออมว่าแปลกๆค่ะเสียงพ่อใหญ่เขย่าโซ่จะไม่มีค่ะไม่ได้ยิน
ก็ หลุดช่วงค่ำพอดีนะครับ ออกจากนามาพอดี ก็ได้อาบน้ำแล้วก็ล้างแผลเลยครับผม ให้อาบน้ำกินน้ำพอดีครับผม
ใช่ไหมคะ
อะไรคะ
โอ้ใหญ่
ต้นไม้ติดพ่อใหญ่มาด้วยอ่ะ
<laughs> พ่อใหญ่เล่นค่ะพ่อใหญ่เอาไป พัดแมลงลูก โอ้ค่ะหนูพ่อพลายหนุ่มเสกค่ะ
โอ้ โหตกมันหนักนะครับผม
ทำอะไรเนาะนะ โอ้สงสัยเจาะขุดบ่อน้ำมันค่ะ
โอ้มัน
โอ้ขุดสระค่ะขุดสระ
โอ้ดูครับ
ขุดสระไว้ใส่น้ำมัน
โอ้ปวดหัวหนักเลยครับดูครับปวดหัวหนักโอ้โห ตุ่มแทงดินครับ ก้นกระดกเลยครับผม โอ้ดูครับ วันนี้ตกมันหนักนะครับผม
โอ้ค่ะดูค่ะขา
น้ำมันไหลเต็มขาเลยครับ
สีปางงางเลยค่ะ
ครับ
โอ้หายตกมันเร็วๆนะพ่อเสกนะจะได้มาอาบน้ำ
2 เดือนกว่าเลยนะครับ พวกค่ายมันเซตรงมันนะครับผม
2 เดือนกว่าแล้วพ่อเสกตกมัน ก็ต้อง หายตกมันสนิทค่ะถึงจะมาอาบน้ำได้ ว่าพ่อใหญ่ของเราค่ะตกมันก็ อาบน้ำได้ค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่
ใจดีครับผม
ใจดีค่ะ ก็ขอให้ใจดีอย่างนี้ตลอดไปนะพ่อใหญ่นะ
ครับ ผมงึดพะไงครับตูไงปริขาดได้ครับนี่เพิ่มมือพี่น้องเลยดิผมงึดหลายครับนี่ นี่เบิ้งครับ คือขาดได้ครับผมเห็นบ่นี่มันน้อยๆครับนี่ คนไว้ลูกอ่อนกินหญ้าได้จนขาดเลยครับเห็นบ่นี่ ผมกลับมาจาก
ก็อ้อน ก็อ้อนทุกวันค่ะอ้อนทุกวันทุกวัน <chuckles>
นอนน้ำ ครับ ก็เริ่มสึกหรอครับผม ก็เอะใจครับเอ๊ะ
แต่ก็
ช้างทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้เนาะ ผมแปลกใจขับรถขึ้นมาอะไรเนาะ ทางทำไมถึงอยู่ตรงนี้เนาะ ผมคิดว่าต้องดู หญ้าอะไรนี่ผมว่าช้างรุดแน่นอนเลยก็เป็นอย่างที่ผมคาดไว้ไหมครับนี่
พ่อใหญ่หลุดก็ไม่ไปไหนค่ะพ่อใหญ่หลุดก็จะไปกินหญ้า
ครับ ก็หมุนต่อหลุด อยู่มาอยู่นี่หลุด3 ครั้งนี่แหละครับผม งวดก่อนก็ชุดแรกก็ไปนู่นเนาะ งวดกดของงวดแรกมานู่นไปนู่นครับหลุดไปนู่นไปเล่นกีตมอยู่ตรงนู่นครับ งวดที่สองหลุดไปข้างล่างในกินหญ้าอยู่ข้างล่างบ้าน งวดที่สามก็หลุดมากินหญ้าอีกครับผม3 ครั้งแล้วพ่อใหญ่ แต่ก็หลุดแล้วก็นิสัยดีครับผม ไม่ไปไหนครับไปกินหญ้าอย่างเดียวครับ
อือฮึ ทั้งถูทั้งกินน้ำเลยพ่อใหญ่ ตอนแรกว่าจะพาพ่อใหญ่มาได้ไหม ค่ะก็เรียกค่ะเรียกพ่อใหญ่มามามา เขาก็หันมาค่ะ
เดินมาเลยตามเลยตามควานเลยไหม
ค่ะ หันมาก็เดินค่ะเดินมาก็ มายืนค่ะมายืนอยู่ที่ หลักเลยค่ะ
อยู่แล้วตรงนี้นะ
ค่ะ
หลักเก่าลุงเก่า
ใช่ แต่ว่าแม่ควานผูกไม่เป็นค่ะโรงเก่าก็เลยพาพ่อใหญ่ไป ผูกที่ตอม่อข้างต้นไม้
ตรงต้นกระเดาเนาะ
ก็เรียกไปนู่นค่ะเรียกไปที่
ต้นกระเดาเลย
ตอม่อจ้ะ กินน้ำเยอะมากเลยพ่อใหญ่ นี่ค่ะน้องคิมออม เล่นอยู่ที่บ้านได้ยิน รีบมาบอกคุณแม่
ถ้าน้องคิดว่าไปอยู่ในสงสัยไปถึงไหนเนาะ
ไม่ไปหรอกค่ะพ่อใหญ่ไม่ไป
ไปกินหญ้าข้างล่างบ้านนี่แหละผมว่า
ใช่ค่ะ
นู่นไปนู่นแล้วนู่น
ก็ หญ้ากองใหญ่ค่ะพ่อใหญ่ก็จะอยู่ที่กองหญ้านี่แหละค่ะไม่ไป อะไรคะ
พ่อใหญ่ไปไหนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่รู้ทางค่ะ
โอ้พ่อใหญ่ไม่รู้ทาง พ่อใหญ่ไม่รู้ทางค่ะ น้องคิมออมว่าพ่อใหญ่ไม่รู้ทาง พ่อใหญ่ใจดีลูกพ่อใหญ่ไม่ไปเองค่ะ
ค่ะ
ใหญ่ชอบกินแต่หญ้าไม่ไปหรอกพ่อใหญ่ชอบกินแต่หญ้าเลยพ่อใหญ่ ใจดีกินหญ้าอย่างเดียวเนาะพ่อใหญ่ ต้องคิดดูนะ
พ่อใหญ่อาบน้ำนานมากเลยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มีความสุขในการอาบน้ำมากเลยค่ะ
อินมากเลยครับอินมากเลยดูครับโอ้โห ดูครับ อินมากนะครับผมมีความสุขมากเลยครับ ที่ได้ ถูเนื้อถูตัวนะครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ